มันคืออะไร จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม <laughs> มาทุกคนวันนี้รีวิวอีกแล้วนะฮะวันนี้ได้กล่องพัสดุปริศนาส่งมาแบบสดๆร้อนๆพอได้ปั๊บขึ้นมาอัดปุ๊บเลยนะพอดีไปสั่งของมาจาก Lazada พูดเลยก็แล้วกันถ้าให้เพื่อนดูเนี่ยกล่องใหญ่ขนาดนี้ เพื่อนๆน่าจะดูไม่ออกหรอกไม่ใช่อาหารทะเลจากบังฮาซันนะ <laughs> ว่าเปิดมาจิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มเลยผมไปสั่งของจาก Lazada มาช่วงนี้แน่นอนใกล้เทศกาลปีใหม่เนาะแล้วก็ใกล้ช่วง 12 12 วันนี้ก็เลยไปจัดลำโพงบลูทูธที่เป็นแบบมีไมค์คาราโอเกะกันในราคาประมาณ500 บาทไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้จะมาแกะไปพร้อมๆกันเผื่อว่าช่วงนี้ใครที่กำลังอยากจะได้ลำโพงเอาไปฉลองปาร์ตี้ช่วงปีใหม่แล้วก็มีไมค์คาราโอเกะเนี่ยจะได้ไปลองซื้อลิงก์การสั่งซื้อทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปก็แล้วกันโอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องกันดีกว่าที่ผมได้มาก่อนอื่นแจ้งราคาก่อน500 บาทรวมส่งก็ประมาณ60 บาทรวมกันประมาณ561 บาทนะครับถือว่ามีราคาที่ไม่แพงเลยนะหลังจากสั่งก็ประมาณ2วันได้ของก็ถือว่ารวดเร็วว่องไวนะ มาแกะกล่องออกมาว้าวทุกคน จ้าบมากจ้าบมากเดี๋ยวให้ดูข้างบนก่อนดูอย่างจ้าบมันจ้าบตรงไหนรู้ปะผมชอบตรงเนี้ย มันมีไฟ RGB แล้วตรงนี้มันเป็นแบบดวงตาไงผมก็เลยแบบไปสั่งมาก็คือกล่องใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็มีขนาดที่ผมมองว่าไม่ได้ใหญ่มากให้ดู อย่างจ้าบเห็นนะจ้าบจัดจัดแล้วก็ตอนนี้จุดเด่นของเขาคือเขามีแบตเตอรี่มาให้ในตัวด้วยนี่ให้ดูข้างหลังเขาจะมีบอกว่ามีแบตมาให้ 1,800 มิลลิแอมป์นะครับลำโพงให้มา 8 วัตต์ 2 ตัวสเปคต่างๆอยู่ข้างๆทั้งหมดเลยนะพามาดูแป๊บหนึ่งสเปคก็จะประมาณนี้นะครับแบต 1,800 ความดัง 50 เดซิเบลน้ำหนัก 1.7 กิโลก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะราคา 500 นะทุกคนย้ำว่า 500 500 อย่างดีนะครับชื่อรุ่นว่า ZQS ตรงนี้นะ ZQS4239 โอ้ดูอยากให้ดูไฟ RGB คือโคตรเท่นะครับแล้วก็มีพวกรีโมทนี่เห็นไหมมีรีโมทมาให้ด้วยมีไมโครโฟนมาให้ในกล่องด้วยเป็นไงราคา 500 คือดูข้างนอกไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแกะดูเลยก็แล้วกันนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่สีเหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่าผมถูกโฉลกกับสีดำนะผมก็เลยซื้อสีดำมา โอ้โห โอ้ดูทุกคนมีไมโครโฟนมีสายชาร์จมาให้เรียบร้อยนะครับไมโครโฟนใครอยากจะได้ลำโพงเอาไปปาร์ตี้ข้างนอกแบบ outdoor เนี่ยจำเลยมีไมโครโฟนมาให้ด้วยอันหนึ่ง เนี่ยจำในกล่องมีอะไรไหมมีรีโมทนะมีรีโมทมาให้นะมีรีโมทอันเล็กๆมาให้อันหนึ่งเอาตรงๆเลยนะแค่คุณภาพในราคา500ผมว่ามันคุ้มเกินคุ้มนะจะว่าผมอวยก็ได้แต่ผมชอบมากแล้วลำโพงคือโคตรเท่อะทุกคนหล่อเท่เหล่ท่อดุดันไม่เกรงใจใคร นี่ดูนะ คือผมเป็นคนที่ชอบพวกอนิเมะใช่ไหมผมไปเลื่อนๆดูแล้วผมอยากได้ลำโพงที่มันเป็นแบบไม่ดูแบบเป็นลำโพงแบบจ๋าๆพอเข้าใจผมป่ะอยากให้มันดูแบบว่าออกแนวแบบว่าอนิเมะอะไรเงี้ยเผื่อว่าจะมาตั้งไว้แบบข้างหลังอะไรเงี้ยนะฮะนี่เอาให้ดูตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับดวงตาตรงนี้เหมือนปากไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะแล้วก็ด้านบนก็จะมีปุ่มการใช้งานต่างๆปรับความดังอะไรอย่างนี้นะครับมีปุ่มการใช้งานต่างๆมาให้แบบครบครันเลยนะมีปุ่ม next นะครับสามารถเชื่อม USB ได้นะตัวนี้นะให้ดู นี่สามารถเชื่อม USB ได้นะครับเวลาชาร์จก็ชาร์จผ่านตรงนี้เลยชาร์จผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับกล้องผมอาจจะไม่โฟกัสนะมี USB มาให้สามารถเสียบตัว Memory Card ได้นะครับ มี AUX มาให้ด้วยเป็นไงแล้วก็มี ช่องไมค์ตรงนี้ Next Port ได้หมดตัวนี้นะครับ พูดมากเจ็บคอเปิดดูดีกว่านี่หรือไม่ดูมีสายห้อยมาให้ด้วย นี่เห็นนะ สามารถที่จะเอามาแบบห้อยข้างๆได้นะครับแล้วเพื่อนๆก็สามารถยกไปไว้ข้างนอกได้ผมว่าเหมาะมากๆเลยนะกับคนที่กำลังแบบเกี่ยวข้าวช่วงนี้นะฮะต่างจังหวัดช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวทำพวกไร่พวกนาใช่ไหมเอาไปสะพายบนรถอีแต๊กรถไถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมว่า <laughs> โอเคเลยดูอย่างจ้าบอย่างจ้าบตรงนี้มันจะมีตัวจับด้วยนะทุกคน นี่เห็นไหม ตัวนี้มีตัวจับด้วยเราจะจับแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะสะพายก็ได้ เป็นไงเฟี้ยวจัดๆมาเดี๋ยวมาลองเปิดดูดิมีแบตมาให้ไหมผมเปิดแป๊บหนึ่งปุ่มเปิดอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ปุ่มเปิดมันซ่อนอยู่ตรงนี้ทุกคน แม่ผมก็ว่าผมมองไม่เห็น เขาเอาไอ้ตัว กระดาษปิดเอาไว้ไม่รู้ว่าปิดไว้ทำไมเหมือนกันนะฮะมา เปิดดีกว่าทุกคนเปิดมีดโอ้ย อย่างเท่ดูไฟ RGB ทุกคนเท่จัดๆโอ้โหโคตรจ้าบเฮ้ยดีไซน์คล้ายกับแบทแมนนะ คล้ายปะคล้ายๆกับแบทแมนเลยนะฮะจ้าบจัดๆเดี๋ยวผมลองกดมั่วๆดูก่อนนะขออนุญาต test ไมค์กันแต่ผมจะไม่มาร้องให้ดูนะเพราะว่าผมร้องไม่เป็นนะเสียงผมไม่เพราะนะฮะ พอดีเลยผมจะไปไลฟ์พวกโมเดลขายด้วยปีหน้าเปิด สวัสดีชาวบ้านทุกคนนะที่มาตุ้มมาโฮมที่เนินบ้านเฮานี่คือประกาศจากผู้ใหญ่บ้านหมู่10แต่นี่คือเสียงไมโครโฟนนะฮะโอ้โห โคตรจ้าบทุกคน คุ้มมากเอากำไรตรงไหนวะเนี่ย500นะฮะนี่คือดูนี่นะเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมบลูทูธดูดิ นี่ขึ้นมาเลยทุกคนตะกี้เหมือนจะเห็นแวบๆนี่ฮะเห็นไหมนี่ผมเชื่อมกับแท็บเล็ตหัวเว่ยก็แล้วกัน SY Speaker เสียบเข้าไป เชื่อมต่อ โอ้โห Easy e-sport ที่สุดเดี๋ยวลองเปิดเพลงฟังสักเพลงดิ
จัดให้ตามคำขอนะครับผมให้ขึ้นมา200 บาทนะครับเดี๋ยวพักเบรกกันสักหนึ่งงานเพลงช้าๆนะครับ
ผมบอกเลยนะทุกคนแล้วผมจะถือไปทำไมเนี่ยผมบอกเลยนะ วงเล่าเนี่ยตัวเนี้ย จำๆเลยนะ เดี๋ยวจะขายออนไลน์ก็ได้นะเนี่ยเวลาจะขายออนไลน์ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะฮะ แบบอยากจะเปิดแบบ เบาเสียงเพิ่มเสียงขายออนไลน์อย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนที่ช้าที่ฉันได้ครองแต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ
เรื่องคุณภาพเนี่ยแน่นอนครับในราคานี้คุณจะไปคาดหวังเลือกพวกมิติเสียงพวกเบสไม่ได้เอาเป็นว่าเน้นแบบ ฟังเพลินอะ
พอแล้วคนที่น้องมักพอแล้วคนที่เชื่อใจหน้าตาแบบไอ้สเปคน้องฟ้าเอิงคือผมลิขิต แต่ฟ้าก็ส่งอ้ายมาเพราะ
เบสมีนะเบสมีนะทำไปเล่นไปนะเบสมีเบสมีเดี๋ยวผมลองเปิดแบบสามชาติโจ๊ะๆดูดิ
พิเศษสำหรับสุภาพบุรุษที่ไม่กลัวเมียแล้วกันช่วงนี้ฮะ ว่าเพื่อนมันเยอะว่าเพื่อนมันเยยว่ากลัวเมียไอจะไม่เอามา
โอ้รีโมทใช้ได้นะเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านรีโมทได้นะทุกคนไม่ต้องเดินมาลดเสียงก็คือกดผ่านรีโมทได้เลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวผมลองแบบ กดพวกเอฟเฟกต์นี้เผื่อว่าบางคนแบบซื้อไปแบบไปเปิดพวกไอ้อะไรนะ เอฟเฟกต์ขายของออนไลน์อะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวผมจะลองดิ ไมโครโฟนก็ได้นะนี่ขายของออนไลน์นะฮะนี่เห็นไหม มี Echo ด้วยนะฮะ Echo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สวัสดีคนที่เข้ามานะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ถึงหน้าตาพี่ติดลบแต่ว่าลองคบและติดใจนะจ๊ะ เอ๊ะเป็นไง เฮ้ยอย่างจ๊าบราคา500ทุกคน500บาท รวมส่งไม่ถึง600นะฮะเฮ้ยอย่างจ๊าบเลยนะผมว่าเป็นลำโพงที่แบบเท่นะไมโครโฟนใช้ได้มีแบตในตัว 1,800 มิลลิแอมป์ถ้าเอาแบบตรงๆผมคิดว่าฟังเพลง 3-4 ชั่วโมงน่าจะเอาอยู่นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปตั้งไว้ข้างหลังนี่ใจผมเนี่ยซื้อมาเพื่อที่จะตั้งไว้ข้างหลังเลยนะ อ่ะอยากลดเสียง ก็แค่กดรีโมท ฮะ สวยมากๆให้ดูดีไซน์ทีหนึ่ง ดูความสวยนะ คุณภาพดีนะ คุณภาพดีเนี่ยเอา USB เอา Memory Card มาเสียบเปิดเพลงในราคา 500 บาทเท่านั้น ทำไปเล่นไป คือแบบสุดจริงๆนะครับสุดมากสุดมากแต่ผมลองเล่นดูได้มีอะไรให้ปรับไหมอ๋อปรับสีไฟ RGB ได้ทุกคนนี่ เฮ้ยปรับสีไฟ RGB ได้ด้วยนะคือถ้าเกิดว่าไม่ชอบสี ก็สามารถปรับสีไฟ RGB ได้หรือว่าปิดก็ได้เฮ้ยยังจำนะฮะ โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะจะปิดก็ปิดตรงนี้ได้เลยปั๊บปิดแล้วนะครับโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้นะฮะกับการรีวิว ของจาก Lazada ในคลิปนี้ก่อนหน้านี้เคยทำคลิป โดนราคา 500 ไปคลิปนั้นก็มีคนดูเยอะเหมือนกันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคลิปนี้คิดว่าสิ่งที่ผมเอามาฝากน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังไงก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ Lazada ไงพิกัดร้านค้าที่ทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอก็แล้วกันใกล้ 12 12 ของเขาแล้วเผื่อจะมีพวกโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นจากราคาที่ได้มา 500 อาจจะถูกกว่านี้ก็ได้อาจจะเหลือประมาณ 400 300 ประมาณนี้ก็ได้ก็ลองไปซื้อกันส่วนตัวผมคิดว่าตัวนี้ผมให้ผ่านในราคา 500 ผมให้เต็ม 10 ถ้าไม่พูดถึงเรื่องของมิติเสียงนะแต่เสียงเบสก็พอมีอยู่มิติเสียงคือฟังเอาแบบฟังเพลินๆนะกับในราคานี้นะครับมีไมโครโฟนมาให้ด้วยเอาไปร้องเกะไปปาร์ตี้ outdoor อยากร้องเพลงตัวนี้สามารถทำได้หมดเลยนะครับมีแบตเตอรี่ในตัวไม่จำเป็นจะต้องไปชาร์จแล้วก็ใช้งานนะครับ ซื้อไปแบบไปฟังตอนเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยได้แบบสบายๆทำไร่ทำสวนด้วยความดังที่ให้มาผมมองว่าโอเคเลยลองไปซื้อกันหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์ใครใช่ฝากกดแชร์อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Tech Out ของเราก่อนใครแล้วก็จะได้พบกับผมแม็กบ่อยๆนะจ๊ะคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะสวัสดีครับจุ๊บๆ